สวัสดีค่ะ วันนี้ ดาวจะพามา ทำการ ชำ กิ่งกุหลาบกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ดาวตัดแต่งกุหลาบค่ะ นี่เราก็ตัดกิ่งมาเยอะเลย นี่ค่ะนักกิ่งยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราจะตัดมา เพราะกุหลาบยิ่งตัดเขาจะยิ่งงามสวยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้กิ่งมาเยอะเลย จะทิ้งไปเสียดายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยว เราจะ ทำการชำกุหลาบกันดีกว่า มาดูวิธีการชำของเรากันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะ ทำการ เตรียมน้ำยาสำหรับเร่งรากกุหลาบนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำ มาหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ สูตรเร่งรากของเราที่เราทำค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปประมาณ ครึ่งฝาพอนะคะ เพราะเราใช้น้ำ น้อยค่ะ ไม่ถึงลิตรค่ะ คนคนคนนะคะ เรียบร้อย น้ำเราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกิ่งกุหลาบกันนะคะ เดี๋ยวมาตัดกุหลาบกันก่อน นี่นะคะ ตัด โอ้หนาม ประหาข้อนะคะ ตัดประมาณใต้ข้อนะคะ ดูตามข้อ อันนี้ข้อ แล้วก็ตัด นี่นะคะ แช่ไปก่อนเลย นี่สูงไป ตัดเอาใบออกให้หมดนะคะ ให้อยู่ใต้ข้อ นี่ค่ะ หนามเยอะมากเลยค่ะนี่ หนามเยอะเลย เอาใบออกให้ อันนี้คือเราจะเอาใบออกหมดเลยนะคะ ไม่เอาไว้เลย นี่ใต้ข้อนะคะ ตัดเลย นี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่ ใส่ เรียบร้อย อันนี้เราก็จะได้สี่กิ่งนะคะ ที่เราตัดมา ได้สี่กิ่ง แช่ไว้เลยค่ะ ประมาณ สิบห้านาทีค่ะ วางแช่ไปเลย ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะเตรียมดินสำหรับการชำกุหลาบของเรากันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปหาดิน นี่ ดินของเรา อันนี้นะคะ เราไปขุดดินขุยไผ่มาค่ะ นี่นะคะก็จะมีรากไผ่ติดมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าดินขุยไผ่มีประโยชน์มากเลย เพราะว่าเหมือนจะมีพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ก็คือจะช่วยให้ ต้นไม้ที่เราชำเนี่ยไม่มี ไม่เกิดอาการเน่าเน่าเป็นโรคเน่าโคนเน่านะคะ ก็ ร่อนดินค่ะนี่ค่ะ ร่อนดินขุยไผ่นะคะ เอาเฉพาะดินที่ ที่ละเอียดมากๆค่ะ อืมแล้วก็จะร่อนอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ใช้ตะแกรง ตะแกรง ขนมจีนค่ะ นี่ อย่าทิ้งนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ร่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ เราก็เอาไปทุบๆบดๆก็ร่อนได้อีกนะคะ เอาเฉพาะดินเรียบร้อยนี่ อันนี้คือคือเราร่อนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ละเอียดมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่แก้ว แก้วที่เราใช้นะคะ เราเจาะรูก่อนนะคะ ลืมบอกไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เจาะรูนะคะ เจาะรูก่อนนะ พอเจาะรูเราก็เอาดินของเราใส่ไปเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารอกิ่งกุหลาบของเรากันนะคะ ค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาเราก็เอาของเรานะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมชำกันเลยดีกว่า เมื่อกี้เราเตรียมแก้วอีกใบหนึ่งนะคะ เอาไว้รอค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปักกิ่งชำของเราลงไปเลย ปักลงไปประมาณนี้นะคะ เรียกว่าประมาณหนึ่งข้อนิ้ว อ่า เทียบกับนิ้วเราไปเลย หนึ่งข้อนิ้วแบบนี้นะคะ เสียบเลย นี่ พอเสียบได้แบบนี้ แล้วก็รดน้ำค่ะ น้ำที่เราใช้รดก็คือน้ำที่เราแช่กิ่งพันธุ์เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราชอบใช้แก้วใสอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาออกรากนะคะ เราจะเห็นชัดมากเลยค่ะ ว่ารากเขาออกหรือยังนะคะ นี่เรียบร้อย พอได้แบบนี้นะคะ หาแก้วที่ทรงสูงแบบนี้งวม นี่ ปิดไว้แบบนี้ค่ะ จนกว่าใบเขาจะมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นเก่าๆที่เราทำไว้นะคะ อันนี้น่าจะประมาณเดือนกว่าสองเดือนเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กุหลาบเราเริ่มออกแล้ว นี่ค่ะและอันนี้ก็เริ่มแตกตุ่มตานะคะ เป็นตุ่มตาเล็กๆนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ เขียวๆเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ให้ดูรากนะ รากก็เริ่มมีแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ขาวๆ มีรากโผล่มาขาวๆแล้วค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็คือปิดไว้ครอบไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่ารากเขาจะงอกใบเขาจะมานะคะ ถึงเปิดได้ก็ประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปปักชำกุหลาบที่บ้านดูนะคะ รอดแน่นอนแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ